จิ๊กซอว์ครับ วันนี้พ่อซื้อของเล่น adventure ให้จิ๊กซอว์เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ
แม่
ครับ
หนูจะบิดโหล
แล้วจิ๊กซอว์ก็ได้ทำการแกะออกมาหมดแหละ แกะออกมามันก็จะมีตัวเป็นแบบนี้ ไหนจิ๊กซอว์พูดซินี่มีตัว มีตัว มีตัวอะไรมั่ง ตัวที่หนูถืออยู่ตัวอะไรลูก
กัปตัน
กัปตันอเมริกาไหนโชว์ให้เพื่อนดูซิเป็นแบบไหน นี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว อันนี้ตัวอะไรแม่ไม่รู้จัก
แม่แกะหน่อย
ไหน มันมีอ้อมแกะได้แล้วเนี่ยลูก เออ แกะยัง เออ แกะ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  เออ หนูแกะใหญ่เลย
แกะไม่ได้
แกะได้วันนี้แม่แกะฮะ
พอแล้ว
เดี๋ยว
จับเอ็ด
จะทำการแกะของเล่นให้น้องจิ๊กซอว์อ่ะ แกะออกมาแล้วนี่เป็นอะไรเนี่ยลูก นี่มันจะมีตัวทอ มีตัวทอแล้วมีตัวอะไรมั้งนะลูก
กระ
ไหนอ่ะไหนตัวทอ ตัวทอยกให้เพื่อนๆดูก่อน ทอ แล้วก็มีตัวอะไรอีก ไอ้ตัวอะไร
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนแล้วตัวอะไร
ไอรอนแมน
ไอรอนแมน นี่กัปตันอเมริกาใช่ปะอ่ะแล้วก็มีรถ อ้าวโหเท่ว่ะ แล้วเวลาหนูจะเล่นหนูจะเล่นยังไง ลองเล่นให้เพื่อนๆดู สาธิตสาธิต ปืน อุ้ย อุ้ย เท่ว่ะ โอ้โห น้องๆดูนู่น ไปนู่นแล้ว อ่ะไหนลองคันนี้มั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเพื่อนก่อน โอ้โห โอ้ยมันทำอย่างนี้ได้ด้วย เจ๋งว่ะ อ่ะ นี่ก็รถอะไรเนี่ย นี่รถอะไร รถรถ
ไอรอนแมน
ไอ้นั่นไหนอ่ะทำดิ เพื่อนๆดูนะ น้องๆดูนะคะ โอ้ ต่อไปเป็นรถอะไร
กัปตัน
รถกัปตัน ให้เพื่อนๆดู ว้าว ต่อไปเป็นรถอะไร
ดาฮาร์
รถเดอะฮัก เฮ้ย รถเดอะฮักช้าจัง เอาใหม่ดิลูก หนึ่ง สอง สาม อ่ะ รถเดอะฮัก เออ เอา อ่ะ เอาใหม่ รถเดอะฮัก
มันเลี้ยวได้
เออ รถเดอะฮัก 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 อ่ะ ต่อไปรถอะไร
กัปตัน
กัปตันอเมริกา ไป กัปตันไปสิ พุ่งแล้ว เฮ้ย ชนแม่ ไปไหนแล้วเนี่ย มานี่แล้วครับน้องๆ รถกัปตัน อ่ะ เอาใหม่ เอากัปตันเอาใหม่ลูก อ่ะ รถกัปตัน รถกัปตันเอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม อ้าวชนแม่เดี๋ยวแม่เอา
เดียว
ไปหาจิ๊กซอว์มั่งเอออ่ะ
ต้องเป็นที่แบบ
เล็งที่แบบไหนหนึ่งสองสามอ่ะเล็ง อ่ะ เออมาชนแม่รถกัปตัน
มันเร็ว
รถกัปตันมันเร็ว อ่ะจิ๊กซอว์หนึ่งสองสาม ว้าว ว้าวเหล่าบรรดารถก็ไปรวมกันอยู่ตรงนู้นแหละ
นี่รถอะไร
นี่รถอะไร
นี่รถ
รถทอหรือเปล่า
นี่ทอตรงนี้
อ๋อเหรอรถแม่ก็ไม่รู้ว่ารถอะไรนะรถอะไรเนี่ย อ่ะ ไปหาเพื่อนแล้ว
จำ
ปุ๊บโอ๊ยเป็นชนแม่แล้วเนี่ยเอาไหมเอาไหม
เร็ว
เฮ้ยมันไปโน่นแล้วอ้าว
ต่อไปรถทอ
รถทอต่อไปรถอะไรนะ
ทอ
ให้เพื่อนดูด้วยให้เพื่อนด้วยอ่ะใครช้า ตุบอ่ะต่อไปรถอะไร
ไอรอนแมน
รถไอรอนแมนเดี๋ยว ปุก อ่ะต่อไปรถอะไรลูก
ไอรอนแมนเหมือนกัน
ไอรอนแมนอ้าว เอาเอาไหม ไอรอนแมนเหมือนกัน เอ้ยโชไปรวมกันอยู่นู่นหมดแล้วเหล่าบรรดารถ adventure นะครับทั้งหมดนี่ก็คือ ของเล่นอะไร ของเล่นอะไรบอกเพื่อนๆก่อน
มาเวล
มาเวลอ้าวจิ๊กซอว์แล้วจิ๊กซอว์ก็เดี๋ยวขอจิ๊กซอว์จะขอตัวไปเล่นของเล่นใหม่ก่อนนะคะเพื่อนๆแล้ววันนี้น้องจิ๊กซอว์ก็ลาไปก่อนนะครับอ่ะขอบคุณเพื่อนๆก่อนเร็ว
ขอบคุณครับ
เออขอบคุณครับ เล่นกันใหญ่เล่นใหญ่เลยโอ้ดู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 เนาะเล่นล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 ะอ่า วันนี้น้องจิ๊กซอว์กับแม่กุ้งก็ลาไปก่อนนะคะฝากติดตามช่องน้องจิ๊กซอว์ทีวีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ